เชิญชมการแข่งขันฟุตบอลการกุศลเพื่อพัฒนากิจกรรมกีฬาประจำสาขาวิชาพละศึกษาและการจัดการกีฬา ระหว่าง All Star ช่อง สาม พบกับ VIP PE RMU ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป ณ สนามอรุณปรีดีดิลก มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม All Star ช่อง สาม นำโดยเต๋าสมชายเข็มกลัด แท็กพลันยู โก้บีมิก จอห์นบราโว ปราบประตดล เอ็กซ์จาตุรงค์ ไม้นันทพันธ์ ท็อปณัฐนันท์ หนึ่งกรพงษ์ มอมเอ็ม และดาราช่อง สาม VIP PE RMU นำโดย รองศาสตราจารย์ดรสมเจตภูศรี คณาจารย์และศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม จัดโดยสาขาวิชาพละศึกษาและการจัดการกีฬา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ซื้อบัตรเข้าชมได้ที่ชั้นหนึ่งห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์ และอาคาร ยี่สิบห้า โรงยิมพละศึกษา สาขาวิชาพละศึกษาและการจัดการกีฬา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม บัตรเข้าชมเริ่มต้นที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น พิเศษ หางบัตรสามารถลุ้นรางวัลใหญ่และอื่นๆอีกมากมาย รายได้หลังจากหักค่าใช้จ่าย เพื่อพัฒนากิจกรรมกีฬาประจำสาขาวิชาพละศึกษาและการจัดการกีฬา อย่าลืมร่วมชมร่วมเชียร์ฟุตบอลดารา All Star ช่อง สาม ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป ณ สนามอรุณปรีดีดิลก มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
O que é isso? Ele disse, vou te ensinar.